We make the whole world say, this is my song, this is my song, this is my song.
นั่นคือ
We make the whole world say,
เฟืองเฟืองนี่ก็มีชื่อ ว่าหมิวใช่ไหม
this is my song,
นะ คะก็สนุกไหมวันนี้มา
this is my song, this is my song.
สนุกไหม คะ
We make the whole world say,
สนุกสนุกมากเลยคะแล้ววันนี้นะคะ สนุกไหมนี่ไม่สนุกนะคะ แต่ว่าอะไรคะเนี่ยเอาโชว์โชว์ต้องหน่อยแหมคนนี้ต้องจดจำ
This is my song, this is my song,
หักไปไปเรียบร้อยแล้ว
this is my song.
เออนั่นแหละปล่อยของเรานะคะ เลยเป็นไงคะวันนี้ไปเที่ยว แล้วแล้วคนนี้คะชื่ออะไรเอ่ย ชื่อเกดค่ะ ชื่อเกดนะคะ วันนี้สนุกไหมครบครบนะคะโอ้ตอนนี้โอ้โหรถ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 นะคะ ก็วันนี้รู้สึกไงไปเที่ยวสนุกมากไหมวันนี้ชื่ออะไรคะ ข้าวปาก ชื่อน้องทอปานนี่ทอปานเขาน่ารักไหมแหม อันนี้ต้องจดจำไว้นะคะว่าเขา เป็นอะไรคะ แฟนนักฟุตบอล